สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะครูซี่จะมาอวยพรให้กับนักเรียนทุกๆคนนะคะ เนื่องจากตอนนี้ใกล้เข้าปีใหม่แล้ว ถ้าใครที่จะมีสอบหลังปีใหม่นะคะ ก็ขอให้ทำคะแนนได้ดีอย่างที่หวังให้ได้ A star กันทุกคน นอกจากนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดกลับมาระบาดอีกแล้วนะคะ
ค่ะครูจอยเสริมนิดนึงนะเนื่องด้วยโรงเรียนจะปิดเทอมแล้วด้วยก็ขอให้เด็กๆเที่ยวให้สนุกเที่ยวให้เต็มที่แต่ว่าใกล้ช่วง mock ใกล้ช่วงสอบที่กำลังจะเข้ามาถึงแล้วก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะเอา past paper มาทำเยอะๆแล้วก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพในระหว่างที่ไปเที่ยวกันด้วยนะคะกลับมาก็ขอให้ทำข้อสอบกันได้เฮงๆปังๆกันทั่วหน้าค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
อ่าสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนนะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนแล้วก็ถ้าแบบผลสอบออกมาดีก็ดีใจให้ทุกคนด้วยนะครับผมโชคดีทุกคนเจอกันปีใหม่ปีหน้า
ค่ะ เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้นะคะครูส้มก็ขอให้หนูๆมีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ถ้าใครมีม็อกหลังจากเอ่อเปิดปีใหม่มานะคะ ก็ขอให้ได้คะแนนดีๆค่ะ
สวัสดีครับครูอ้นนะครับก็เอิ่มอีกไม่นานนี้ก็จะเป็นปีใหม่นะครับก็ครูอ้นก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนครับเอ่อสุขสมหวังกันทุกอย่างนะครับคิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาแล้วก็เอ่อสสำคัญสุดนะครับก็คือเกรดในรอบรอบออกโนของ สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งจะออกในแจน ยี่สิบสาม นี้นะครับขอให้ทุกคนได้เกรด A star ทั้งหมดนะครับแล้วก็นี่น้องน้องดังนะครับเอ่อนักเรียน homeschool ของเรานะครับมีอะไรจะฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ
ก็ปีใหม่ใครที่ยังไม่มีแฟนก็ขอให้มีเร็วๆนะครับ
ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ปีใหม่นี้นะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็เกรดดีๆ ได้ A star กันทุกๆคนเลยครับ
สวัสดีครับ ผมคุณโน้ตนะครับ นี่ก็ ใกล้จะสิ้นปีอีกแล้วนะครับ ก็แป๊บแป๊บแป๊บก็จะปีใหม่อีกแล้วนะครับ ก็ถือโอกาสที่จะมากราบสวัสดีผู้ปกครองและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็ถือโอกาส Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year นะครับ ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยนะครับน้องๆทุกคนเนี่ยมีอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ขอเป็นประสบการณ์ที่จะนำมาคิดดูซิว่าเอ๊ะปีหน้าเนี่ยเราต้องมีการปรับปรุงหรือพัฒนาตัวเองยังไงบ้าง แน่นอนสำหรับน้องๆทุกคนนะครับนักเรียนเนี่ยก็คงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการเรียนการศึกษาแน่นอน ก็อยากจะให้วางแผนปีหน้าฟ้าใหม่เนี่ยนะครับวางแผนการเรียนให้เป็นระบบให้เป็นระเบียบมากขึ้นนะครับชีวิตเราจะได้มีความ productive แล้วก็จัดเวลาจัดสรรการทำ past paper ทบทวนเนื้อหาทำกิจกรรม ทุกอย่างให้มัน all round ครบถ้วนนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคน แล้วก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่นักเรียนทุกคนนะครับ มีความสุขในปีใหม่นี้ที่กำลังจะมาถึงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ราบรื่นนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ ขอให้เป็นปีที่เรามีโอกาสได้ทำอะไรต่างๆ แล้วเก่งขึ้นดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น ช่วยเหลือคนได้มากขึ้น เป็นประโยชน์มากขึ้น แล้วก็รู้สึกดีๆ กับชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ